กราบสวัสดีบีเมืองชลครับผมครับสำหรับอีกหนึ่งเคสนะครับผมเป็นซาเล้งนะครับผม ขาสตาร์ทบกอครับผมนี่ ลอยๆครับผมสตาร์ทกระตุกอย่างเดียวกระตุกสตาร์ทอย่างเดียว แล้วก็ งานหยาบครับ ขาสตาร์ทเชื่อมมา ครับผมสตาร์ทไม่ได้ สภาพเครื่อง เยิ่ม คาบู เครื่อง โอ้โห เอาเรื่อง อาการที่สอง หัวสั่นงอกแงกกลับไปบ้านเป็นไข้ อาการที่สามครับ หล่อสีครับหล่อสี <laughs> หล่อสีกับซุ้มล้อ ก็จะเพิ่มคอยกให้ ก็น่าจะจบครับเคสนี้ อันนี้ก็ต้องรื้อมาเบิ่งครับ ว่าเป็นหยัง น่าจะลูกยางมั้งนี่ ครับแล้วก็อาการเครื่อง แต่น่าจะต้องผ่าเครื่องครับผม โอเครอติดตามตอนต่อไปครับ นี่ก็จะเป็นสภาพหลังจากถอดชุดสีออกนะครับผมก็จะเป็นสภาพประมาณนี้เลยนะครับผม ก็น้ำมันเครื่องเยิ้ม ฝุ่นจับครับผม นี่ครับเบิ่งใกล้ๆกันเลย นี่ครับผมน้ำมันเครื่องเยิ้มก็สิไล่เปลี่ยนซีลให้เบิดนะครับผม นี่ครับ นี่อาการข้อสั่นงอแงกงอแงกก็สิจัดการให้ครับผม ครับผมหลังจากที่เราได้ทำการล้างแล้วนะครับผมที่เราว่าขาสตาร์ทหลุดมันบ่ได้หลุดครับ รอยเชื่อมมันขาดครับ ผมเลยแก้ไขโดยการ เจาะน็อตแล้วก็ตาบเกลียวครับ เจาะน็อตแล้วตาบเกลียว นี่ครับ ผมจะเอานี่ใส่นี่เลย นี่ แล้วก็น็อตใส่นี่เลยครับผม นี่ น็อตยึดอีกทีนึง ครับผม
เอาอีหยังบุอันย่อยน้อยๆอีแม่ว่าลูกมันทันได้แลนมันทันออกดอกอีแม่ว่า
สำหรับหม้องนี้ครับผมซื้อขอยกมา ใส่ครับขอยกมาใส่แก้ไขอาการ หล่อสีครับหล่อสี สำหรับแฮนด์ครับ แฮนด์โยกงอแงกงอแงก แล้วก็ซื้อลูกยางรองแฮนด์ครับมาเปลี่ยนใหม่ นี่อาการที่หนึ่ง อาการที่สอง ส่วนอาการที่สามคือขาสตาร์ทยันบ่ลงนี้ผมก็ เจาะน็อตตาบเกลียวครับเจาะน็อตตาบเกลียว ใส่อีกตัวหนึ่ง บีบเข้านี่อีกตัวหนึ่ง อยู่คักมักครับ โอเคเปลี่ยนซีลฟังจานไฟ ครับผมแล้วก็ หลังจากที่เราได้ตัดเกลียวเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนเปิดออกมาครับน็อตตัวนี้ก็หลวมเลยครับบ่ได้ขันหรือว่ามันหลวมหรือจั่งใดก็บ่รู้ครับการออกมาครับเป็นแบบนี้เลย อาการสิดังก๊ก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 ครับ นี่ก็จะเป็นสภาพหลังจากที่ใส่แล้วครับผมนี่ฟิตเปรี๊ยะ เปียบ่มีหลวม โอเคครับผมหลังจากที่เราได้ประกอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับไล่เปลี่ยนซีลให้ ขาสตาร์กระตาบเกลียวให้ครับผม แล้วก็โช้คหลังนะครับซื้อขอยกมาใส่ให้ครับผมล้อซีก็จะหายไป โอเคครับผมนี่ก็จะเป็นสภาพครับสิล้างให้ครับผม ซาเล้งบ้านเฮาครับก็ได้สภาพนี้